คุณเคยสงสัยไหมว่า สิ่งที่คุณเห็นในรอยยิ้มของคนไทย อาจไม่ใช่สิ่งที่คุณคิด การเดินทางครั้งแรกของผมที่ประเทศไทย มันควรจะเต็มไปด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้มไมตรี แต่กลับกลายเป็นประสบการณ์ที่ทำให้ผมไม่อาจลืมได้ตลอดชีวิต เพราะเบื้องหลังรอยยิ้มเหล่านั้น มีบางสิ่งที่แปลกประหลาดซ่อนอยู่ บางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกนี้ และในค่ำคืนหนึ่งณตรอกเล็กๆกลางกรุงเทพ ผมได้พบความจริงที่เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล เครื่องหมายอัศเจรีย์สีดำตัวหนาคุณพร้อม หรือยังที่จะรับฟังเรื่องราวนี้จนถึงตอนจบ อย่ากระพริบตาและอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่ง เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยิน อาจทำให้คุณมองประเทศไทยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผมเดินออกจากสนามบินในกรุงเทพเป็นครั้งแรก อากาศร้อนชื้นหายใจเหมือนมีหมอกบางๆคลุมอยู่ กลิ่นควันรถยนต์ปนกับกลิ่นอาหารริมทางลอยมาตีจมูก เสียงแตรรถดังไม่หยุดแต่ผู้คนรอบตัวกลับเดินอย่างสงบ รอยยิ้มที่ทุกคนส่งมาทำให้ผมรู้สึกอุ่นใจ แต่ก็เหมือนมีบางสิ่งที่แปลกตาราวกับซ่อนความลับไว้ข้างหลัง คืนนั้นผมตัดสินใจเดินเล่นในตรอกเล็กๆ หลังโรงแรม ไฟถนนกระพริบเป็นระยะเงาของเสาไฟทอดยาวบนพื้นคอนกรีต ร้านค้าเล็กๆปิดเกือบหมดมีเพียงเสียงสุนัขเห่าเป็นระยะ แต่สิ่งที่ทำให้ผมหยุดฝีเท้าคือการก้มศีรษะของผู้คน ชายหญิงที่เดินผ่านต่างก้มศีรษะต่ำลงพร้อมกัน ไม่มีใครพูดไม่มีใครสบตา ราวกับกำลังยืนรอใครสักคน หรือบางสิ่งบางอย่าง ลมเย็นวูบพัดทั้งที่อากาศยังร้อน ผมขนลุกซู่และเริ่มได้ยินเสียงกระซิบเบาๆแทรกมาจากด้านหลัง ภาษาไทยที่ผมฟังไม่ออกแต่จังหวะช้าๆทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น ผมหันไปมองเห็นร่างเงาหนึ่งยืนอยู่ปลายตรอก ไม่มีใบหน้ามีเพียงความมืดทึบปกคลุม ผู้คนที่ก้มศีรษะต่างหันหน้าไปทางเดียวกันเหมือนถูกสะกด หัวใจผมเต้นแรงจนแทบระเบิดออกมา ผมพยายามหันหลังกลับแต่เสียงฝีเท้าของเงานั้นดังขึ้นเรื่อยๆ ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา ผมรีบก้าวเร็วขึ้นแต่ทุกก้าวกลับเหมือนย่ำอยู่กับที่ เสียงฝีเท้าของเงานั้นใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ดังชัดเจนราวกับอยู่ข้างหลังผมเพียงแค่เอื้อมมือถึง เหงื่อเย็นไหลลงขมับแม้จะเป็นกลางคืนที่ร้อนอบอ้าว เสียงกระซิบยังดังไม่หยุดกลายเป็นเสียงพึมพำหลายเสียงซ้อนกัน เหมือนบทสวดที่เต็มไปด้วยถ้อยคำลึกลับและน่าหวาดหวั่น ผมพยายามหันไปมองอีกครั้ง ผู้คนที่ก้มศีรษะยังคงยืนนิ่งเหมือนรูปปั้น ไม่มีใครขยับไม่มีใครแม้แต่จะหายใจ และตรงกลางระหว่างพวกเขาเงาดำทึบก้าวออกมาช้าๆ แม้ไม่มีดวงตาแต่ผมกลับรู้สึกได้ว่ามันกำลังมองตรงมา ขาของผมสั่นจนแทบทรุด ทุกสัญชาตญาณบอกให้วิ่งหนีแต่ร่างกายแข็งทื่อ ทันใดนั้นเสียงหัวเราะแหลมคมก็ดังแทรกเข้ามา หัวเราะที่ไม่เหมือนมนุษย์ แต่ดังก้องสะท้อนในหัวผมเอง ผมเอามือปิดหูแต่เสียงนั้นกลับชัดเจนยิ่งกว่าเดิม ราวกับกำลังเยาะเย้ยที่ผมหลงเข้ามาในที่แห่งนี้ แล้วในชั่วพริบตาไฟถนนก็ดับวูบทั้งตรอกมืดสนิทเหลือเพียงเสียงฝีเท้าที่หยุดลงข้างหลังผม ผมยืนนิ่งตัวชาไปทั้งร่าง ความมืดหนาทึบเหมือนกลืนทุกสิ่งรอบตัวหายไป เหลือเพียงเสียงลมหายใจของผมเองที่ดังสะท้อนในหู ทันใดนั้น ผมรู้สึกได้ถึงลมหายใจอีกสายหนึ่งอยู่ด้านหลัง อุ่นร้อนแผ่วเบาแต่ใกล้เสียจนต้นคอผมขนลุก ผมกัดฟันแน่นกลั้นใจไม่หันกลับไป เพราะผมรู้ ถ้าหันไปผมอาจไม่มีวันได้กลับออกมา เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้แทรกอยู่ข้างหู คำพูดแผ่วเบาแต่ชัดเจนราวกับถูกเปล่งตรงเข้ามาในใจ ผมไม่เข้าใจความหมายแต่กลับรู้สึกเหมือนมันเรียกชื่อผม หัวใจเต้นแรงราวกับกำลังจะหลุดออกจากอก ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าของผู้คนที่ก้มศีรษะก็ดังขึ้นพร้อมกัน จึง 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 พวกเขาเริ่มก้าวเข้าหาผมทีละก้าวทีละก้าว เหมือนหุ่นที่ถูกใครบางคนควบคุมไว้ ผมถอยหลังไปชนกำแพงตรอก ไม่มีทางออกเหลือเพียงความมืดและร่างเงาที่ขยับเข้ามาใกล้ เงาดำทึบค่อยๆแทรกตัวออกจากกลุ่มคน ขยายใหญ่ขึ้นสูงขึ้นจนบดบังทุกสิ่งตรงหน้า ผมพยายามกรีดร้อง แต่เสียงกลับขาดหายไปในลำคอ แล้วดวงตาสีขาวซีดสองดวงก็เปิดขึ้นจากความมืดนั้น จ้องมาที่ผมโดยตรง ดวงตาสีขาวซีดสองดวงจ้องลึกเข้ามาเหมือนทะลุทะลวงเข้าไปถึงข้างในจิตใจ ผมรู้สึกเหมือนความทรงจำทั้งหมดถูกดึงออกทีละชิ้น ภาพในวัยเด็กเสียงหัวเราะของครอบครัวกลายเป็นเสียงแตกพร่า ถูกกลืนหายไปในความเงียบว่างเปล่า ร่างเงาดำคืบคลานเข้ามาใกล้จนผมสัมผัสได้ถึงกลิ่นอับชื้น กลิ่นเหมือนห้องที่ถูกปิดตายมาเป็นสิบปี คนทั้งตรอกยังคงก้มศีรษะก้าวตามเข้ามาอย่างพร้อมเพรียง เสียงฝีเท้าดังสะท้อนเหมือนกลองพิธีกรรมที่ไม่มีที่สิ้นสุด ผมหลับตาแน่นพยายามบังคับให้ตัวเองไม่ล้มลง ทันใดนั้นเสียงหัวเราะแหลมกรีดแทงก็ดังก้องอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่ในหัวแต่ดังรอบตัวจนผนังคอนกรีตสั่นสะเทือน ผมทนไม่ไหวรีบลืมตาขึ้น และสิ่งที่เห็นตรงหน้าทำให้เลือดในกายเย็นวาบ ผู้คนที่ก้มศีรษะอยู่ทั้งหมดเงยหน้าขึ้นช้าๆพร้อมกัน แต่ใบหน้าของพวกเขาไม่มีตาไม่มีปาก มีเพียงผิวเรียบๆซีดขาวเหมือนแผ่นผ้าเปล่า พวกเขาเอียงคอไปพร้อมกันทีละน้อยทีละน้อย แล้วชี้นิ้วมาที่ผมพร้อมกันในความมืด นิ้วซีดขาวนับสิบชี้ตรงมาที่ผมในเวลาเดียวกัน ความเงียบกดทับจนหูผมอื้อเหมือนโลกทั้งใบหยุดหายใจ ร่างเงาดำสูงตระหง่านเบื้องหลังพวกเขาก้าวออกมาอีกก้าว พื้นคอนกรีตสั่นสะเทือนทุกครั้งที่มันขยับ ดวงตาสีขาวซีดสองดวงยังคงจ้องมาไม่กะพริบ ทันใดนั้นผู้คนไร้ใบหน้าก็เริ่มหัวเราะออกมา เสียงหัวเราะทุ้มต่ำและไม่เป็นเสียงมนุษย์ ดังพร้อมกันเหมือนก้องมาจากใต้ดิน ผมรีบถอยจนแผ่นหลังชนกำแพงอีกครั้ง ลมหายใจหอบแรงเหมือนขาดอากาศ เงาดำยกแขนขึ้นช้าๆ นิ้วยาวบิดเบี้ยวชี้ตรงลงมาที่กลางอกของผม ราวกับมันเลือกเป้าหมายแล้ว ทันใดนั้นหัวใจผมบีบรัดจนเจ็บปวด ทุกอย่างรอบตัวหมุนวน สายตาพร่าเลือนแต่ผมยังเห็นคนไร้หน้าเหล่านั้นก้าวเข้ามาใกล้ วงกลมค่อยๆปิดล้อมผมไว้ทุกทิศทาง ไม่มีทางหนีอีกแล้ว แล้วเสียงกระซิบอันเดียวชัดเจนก็ดังขึ้นกลางความมืด ตอนนี้นายเป็นของเราแล้ว เสียงนั้นก้องอยู่ในหัวจนผมแทบแตกสลาย นายเป็นของเราแล้ว ผมพยายามตะโกนแต่ไม่มีเสียงเล็ดรอดออกมา ริมฝีปากเหมือนถูกตรึงแน่นด้วยมือที่มองไม่เห็น ผู้คนไร้หน้าเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ วงกลมแคบลงจนผมแทบหายใจไม่ออก เงาดำสูงตระหง่านโน้มตัวลงมา ดวงตาสีขาวซีดห่างจากใบหน้าผมเพียงไม่กี่นิ้ว ผมได้กลิ่นอับชื้นแรงขึ้นเหมือนดินเปียกปนเลือดแห้ง ทันใดนั้นเอง เสียงระฆังวัดก็ดังก้องงง ก้องงง สะท้อนออกมาจากที่ไกลๆ ทุกอย่างหยุดนิ่ง ผู้คนไร้หน้าชะงักค้างอยู่ท่ามกลางการก้าว เงาดำหันสายตาไปตามทิศของเสียงระฆัง ความมืดรอบตัวเริ่มสั่นไหวเหมือนควันไฟถูกลมพัด ผมได้จังหวะรีบวิ่งแทรกช่องว่างเล็กๆที่เกิดขึ้น ขาพาผมออกไปสุดแรงแม้จะมองไม่เห็นทางชัดเจน หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะแตกออกจากอก ผมวิ่งจนเกือบล้มไปชนกำแพงอีกด้านหนึ่งของตรอก แล้วภาพตรงหน้าก็ทำให้ผมหยุดชะงักทันที ตรอกด้านหน้าไม่มีทางออก เหลือเพียงประตูไม้เก่าๆบานหนึ่งที่ผมไม่เคยเห็นตอนเข้ามาเลย ผมหายใจหอบมองไปที่ประตูไม้เก่าตรงหน้า มันขึ้นราและบิดเบี้ยวเหมือนพร้อมจะพังได้ทุกเมื่อ แต่ตอนนี้มันคือทางเดียวที่เหลืออยู่ เบื้องหลังเสียงฝีเท้าของผู้คนไร้หน้าเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ตึง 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 พวกเขาเริ่มขยับเข้ามาใกล้ช้าๆ เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้งรอบด้านเต็มไปหมด เหมือนเสียงนับร้อยแทรกเข้ามาในหัวผมพร้อมกัน ผมยกมือจับลูกบิดสนิมเครอาเย็นเยียบเหมือนจับก้อนน้ำแข็ง ผมกัดฟันบิดแรงๆ บานประตูเปิดออกช้าๆ พร้อมเสียงเอียดอาด กลิ่นฝุ่นเก่าและกลิ่นธูปไหม้แรงพุ่งออกมา ข้างในเป็นห้องมืดมีแสงสลัวๆจากเทียนที่ปักอยู่ตามพื้น กำแพงเต็มไปด้วยสัญลักษณ์แปลกๆเขียนด้วยหมึกสีแดงคล้ำ และตรงกลางห้อง มีเก้าอี้ไม้หนึ่งตัวว่างเปล่า แต่มีเชือกผูกเอาไว้เหมือนกำลังรอใครบางคนมานั่ง ขนทั่วร่างผมลุกชัน เพราะผมได้ยินเสียงชัดเจนอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงกระซิบ แต่เป็นเสียงประสานจากทุกทิศทางพร้อมกัน ที่นั่งนั้นเป็นของนาย ผมยืนนิ่งไม่กล้าก้าวเข้าไป เก้าอี้ไม้เก่าตรงกลางห้องดูธรรมดา แต่กลับมีบางอย่างบังคับสายตาไม่ให้ละไป เชือกที่พันไว้รอบเก้าอี้เหมือนเคยถูกใช้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน บนพื้นยังมีรอยคราบคล้ำเหมือนเลือดเก่าที่ซึมเข้าเนื้อไม้ เสียงกระซิบรอบด้านกลับดังขึ้นเรื่อยๆ แต่คราวนี้มันกลายเป็นเสียงเดียวกันซ้ำไปมาอย่างบังคับ นั่งลง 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 หัวผมปวดจี๊ดเหมือนจะระเบิด ยิ่งพยายามฝืนยิ่งรู้สึกแรงกดดันบีบเข้ามารอบกาย เหมือนมีกำแพงมืดมิด บีบอัดให้ผมหายใจไม่ออก ผมก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ทันใดนั้นประตูไม้ด้านหลังปิดปัง ห้องทั้งห้องมืดสนิทเหลือเพียงแสงเทียนริบหรี่ที่ส่องให้เห็นเก้าอี้ไม้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิม แล้วเงาดำสูงตระหง่านที่ตามผมมาตลอดโผล่ขึ้นยืนอยู่ข้างเก้าอี้ มันก้มหน้าช้าๆใช้นิ้วเรียวยาวเคาะพนักเก้าอี้สามครั้ง จึง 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 เสียงหัวเราะต่ำๆดังสะท้อน และผู้คนไร้หน้าเริ่มทยอยเดินเข้ามาล้อมรอบห้อง วงกลมค่อยๆแคบลงอีกครั้งหนีไปไหนไม่ได้แล้ว ผมรู้ทันทีเก้าอี้นั้นถูกเตรียมไว้ให้ผมโดยเฉพาะ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะขาดออกจากอก และขาทั้งสองข้าง เริ่มก้าวไปข้างหน้าโดยไม่ใช่ความตั้งใจของผมเอง เท้าของผมก้าวไปข้างหน้าทีละก้าวทีละก้าว ทั้งที่ในใจตะโกนสุดเสียงว่าอย่า แต่ร่างกายกลับไม่เชื่อฟังเหมือนหุ่นเชิดที่ถูกใครบางคนดึงสายอยู่ เก้าอี้ไม้เก่าขยับเองเล็กน้อยราวกับกำลังรอ เชือกที่พันอยู่เริ่มไหวเบาๆเหมือนมีลมพัดทั้งที่ห้องปิดตาย ผู้คนไร้หน้าเรียงรายรอบห้องก้มศีรษะพร้อมกัน เสียงกระซิบประสานดังก้อง นั่งลง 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 หัวใจผมเต้นถี่จนหูอื้อ เมื่อผมถึงเก้าอี้ร่างเงาดำก็ค่อยๆก้าวมาข้างหลัง ปลายนิ้วยาวเย็นเฉียบแตะไหล่ผมเบาๆ ทันใดนั้นร่างกายผมทรุดฮวบลงบนเก้าอี้โดยไม่อาจต้านทาน ทันทีที่สะโพกแตะไม้เก่าๆเชือกก็ขยับรัดร่างผมแน่น พันแขนพันขาจนขยับไม่ได้ ไฟเทียนในห้องสั่นแรงแล้วเปลวไฟเปลี่ยนเป็นสีเขียวหม่น เสียงหัวเราะต่ำๆก้องกังวานรอบห้อง เงาดำโน้มตัวลงมาดวงตาสีขาวซีดลอยห่างจากใบหน้าผมไม่ถึงคืบ และมันกระซิบชัดเจน ตอนนี้เจ้าคือส่วนหนึ่งของพวกเราแล้ว ทันใดนั้นผู้คนไร้หน้าเงยหน้าขึ้นพร้อมกัน ผิวเรียบๆบนใบหน้าพวกเขาเริ่มแยกออก เผยรอยยิ้มที่ไม่ได้เป็นรอยยิ้มของมนุษย์ รอยแยกบนใบหน้าของพวกเขากว้างขึ้นเรื่อยๆ จากรอยเรียบเนียนกลายเป็นปากฉีกยาวถึงใบหู ไร้ฟันแต่ภายในเต็มไปด้วยความมืดว่างเปล่า ความมืดนั้นเหมือนจะดูดทุกสิ่งเข้าไป เสียงครางต่ำๆดังออกมาจากปากแต่ละคน เหมือนบทสวดโบราณที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน เชือกรอบแขนขาของผมรัดแน่นขึ้นจนเลือดแทบหยุดไหล ผมพยายามดิ้นแต่ยิ่งดิ้นเชือกก็ยิ่งแน่น เงาดำยืนอยู่ตรงหน้าก้มศีรษะลงช้าๆ จากนั้นมันก็เอื้อมมือมาวางบนหน้าผากผม ทันใดนั้นโลกทั้งห้องหายวับไป ผมเห็นภาพซ้อนเข้ามาในหัว ภาพของคนแปลกหน้ามากมายที่ถูกจับนั่งเก้าอี้เดียวกันนี้ ทีละคนทีละคน แต่ละคนจบลงด้วยการสูญหาย เหมือนไม่เคยมีอยู่บนโลก และทุกครั้งที่มีคนหายไป วงคนไร้หน้าจะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง หัวใจผมแทบหยุดเต้นเมื่อเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขาต้องการให้ผมกลายเป็นหนึ่งในนั้น ทันใดนั้นปากมืดๆที่อยู่รอบห้องก็เริ่มกรีดร้อง เสียงสูงแหลมบาดลึกเข้าหัวจนผมแทบขาดใจ และผมรู้สึกผิวหน้าของผมเองกำลังเลือนหายไปทีละน้อย ผิวหน้าของผมเริ่มชาเหมือนมีบางสิ่งกำลังถูกลอกออกไปช้าๆ ดวงตาพร่าเลือนรู้สึกว่าตัวตนของผมกำลังถูกกลืนเข้าไปในเงามืด เสียงกรีดร้องรอบห้องประสานกันดังขึ้น ดังจนหัวใจผมสั่นระรัว เชือกรัดแน่นขึ้นอีกเลือดแทบหยุดไหล แล้วทันใดนั้น เสียงระฆังวัดก็ดังขึ้นอีกครั้ง ก็งงง ก็งงง เสียงนั้นกังวานชัดเจนกว่าครั้งก่อน ทันใดนั้นแสงเทียนสีเขียวพลันสั่นแรงก่อนดับลงพร้อมกันหมด ห้องทั้งห้องจมสู่ความมืดสนิท แต่ไม่ใช่ความมืดเหมือนเมื่อก่อน เป็นความมืดที่กลับอบอุ่นแผ่วเบา และคุ้นเคย เงาดำชะงักทันที เสียงกรีดร้องของคนไร้หน้ากลายเป็นเสียงขู่คำรามโหยหวน พวกมันเริ่มถอยร่นเหมือนกำลังหวาดกลัว และบนผนังห้องมืดมิดปรากฏ แสงสีทองจางๆ เป็นลวดลายโบราณ เป็นยันไทยเก่าแก่ที่เรืองแสงขึ้นทีละเส้นทีละเส้น เชือกที่พันร่างผมค่อยๆคคลายออกเอง ผมหอบหายใจแรงสุดขีดรู้ว่ามีเพียงพลังบางอย่างจากภายนอกที่กำลังช่วยผมอยู่ เงาดำส่งเสียงคำรามต่ำๆก่อนจะค่อยๆถอยกลับไปในความมืด แต่ก่อนมันจะหายไปดวงตาสีขาวซีดยังคงจ้องตรงมาที่ผม และกระซิบเสียงสุดท้ายที่ทำให้เลือดในกายเย็นวาบ เจอกันใหม่เมื่อเสียงระฆังเงียบลง ผมหอบหายใจแรงมือยังสั่นไม่หยุด เชือกที่รัดร่างกายตกลงมากองกับพื้นเหมือนเศษผ้าขาดขาด แสงเย็นบนผนังค่อยๆเลือนหายไปพร้อมกับเสียงระฆังที่เบาลงเรื่อยๆ ทุกอย่างเงียบเงียบจนได้ยินเพียงเสียงหัวใจของตัวเอง ผมค่อยๆลุกขึ้นยืนสายตาปรับกับความมืดที่ยังคงหลงเหลือ เมื่อมองไปรอบห้อง ผู้คนไร้หน้าหายไปหมดแล้ว เหลือเพียงเก้าอี้ว่างเปล่าตรงกลาง ประตูไม้เก่าที่เคยปิดตายเปิดออกเองอย่างช้าๆ เผยให้เห็นตรอกด้านนอก ผมรีบวิ่งออกมาไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมอง เมื่อก้าวพ้นประตู ผมพบว่าท้องฟ้าเริ่มสว่าง เสียงรถยนต์กับเสียงผู้คนกลับคืนมาเหมือนทุกอย่างปกติ ราวกับสิ่งที่ผมเผชิญมาเมื่อคืนเป็นเพียงฝันร้าย แต่บนแขนของผมยังมีรอยเชือกชัดเจนเหมือนถูกมัดจริงๆ ผมยืนกลางถนนในกรุงเทพ ผู้คนเดินผ่านไปมาส่งรอยยิ้มให้ตามแบบที่ผมเคยเห็นวันแรก แต่ครั้งนี้ เมื่อสายตาผมมองลึกเข้าไปในรอยยิ้มเหล่านั้น หัวใจผมเย็นวาบทันที เพราะผมสังเกตเห็นว่าในเงาของพวกเขา บางเงาไม่มีใบหน้า ผมยืนนิ่งอยู่กลางถนนแสงอาทิตย์เช้าที่ควรจะอบอุ่นกลับเย็นยะเยือกจนขนลุก เสียงผู้คนจอแจรถวิ่งไปมากลิ่นอาหารริมทางลอยเข้าจมูก ทุกสิ่งดูเหมือนปกติแต่ในสายตาของผมมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว รอยเชือกบนแขนยังชัดเจน และในทุกเงาของผู้คนที่เดินผ่าน ผมเห็นการบิดเบี้ยวเล็กๆ บางเงาไร้ใบหน้าบางเงาขยับไม่ตรงกับเจ้าของร่าง ทุกครั้งที่ผมกะพริบตาภาพเหล่านั้น ก็หายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมหัวใจเต้นแรงหวาดหวั่นว่ามันไม่ใช่ภาพหลอน แต่คือบางสิ่งที่ติดตามออกมาจากตรอกนั้นจริงๆ เสียงระฆังวัดดังขึ้นอีกครั้งไกลๆ คราวนี้ผมไม่ได้รู้สึกปลอดภัยเหมือนครั้งก่อน ตรงกันข้ามมันทำให้ผมหวาดหวั่นยิ่งกว่าเดิม เพราะเสียงนั้นย้ำเตือนสิ่งที่เงาดำบอกไว้ เจอกันใหม่ เมื่อเสียงระฆังเงียบลง ผมสูดหายใจลึกพยายามเดินต่อไปราวกับทุกอย่างปกติ แต่ในใจรู้ดีว่า นี่ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราวหากเป็นเพียงการเริ่มต้นของบางสิ่งที่ใหญ่กว่ามาก และครั้งต่อไปผมอาจไม่สามารถหลุดรอดได้อีกแล้ว